วัดพระธาตุภูเขาเงิน ตำบลเจียด อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติวัดพระธาตุภูเขาเงิน วัดพระธาตุภูเขาเงิน วัดราษฎร์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ ณ บ้านภูเขาเงิน เลขที่ สามสิบห้า หมู่ที่ เก้า ตำบลเจียด อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี บริเวณเนื้อที่ตั้งวัดจำนวนประมาณ สามสิบห้า ไร่ โดยลักษณะเป็นที่สปก.เริ่มแรกเป็นที่พักสำนักสงฆ์ เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เสนาสนะวัตถุ มีบริโภคเจดีย์ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อุเทสกะเจดีย์ มีพระพุทธเมตตาชัยสัมฤทธิ์หน้าตัก แปดสิบ นิ้วเนื้อสัมฤทธิ์ เป็นต้น ธรรมเจดีย์ เมขสถูปเจดีย์จำลอง และพระธาตุเจดีย์ พระธาตุภูเขาเงิน บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จากประเทศศรีลังกา เมียนมา และประเทศไทย ประวัติพระครูโกศลสมิทธิการ ชื่อพระครูโกศลสมิทธิการ สัมฤทธิ์ ชินกธรรม ฉายาสมิทธิโก วิทยาฐานะ ปทสาม นทเอก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นพระครูผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดพระอารามหลวง วัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเขาเงิน ปัจจุบันได้รับการปรับปรุงพัฒนาเป็นวัดที่รมณียสถาน เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเชิงอนุรักษ์ ประจำอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี